ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ พบกับรายการ SPG Thailand นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเกม troll quest vibeo game ใช่ไม่ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ที่สำคัญก็คือ เราไม่ต้องไปสนใจกับชื่อนะครับ ไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่าครับ ด่านแรกก็คือให้ลากไอตัว นกนี้นะครับ ไปใส่ที่ปากหมูนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วรอให้หมูกินอิ่มกดที่ตัวหมูหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ด่านก็จะโอเคผ่านด่านได้เลยนะครับ ด่านต่อไปให้กด ตัวที่ยมทูตใช่ไม่ใช่ยมทูตหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ที่จับไว้สเปรย์นะครับ กดทีนึงนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ให้เรากดที่โถชักโครกหนึ่งครั้งนะครับ เราก็จะ เคลียร์ด่านไปแล้ว ด่านต่อไปนะครับ ไม่ต้องไปสนใจกับตารางนะครับ ให้เราเลื่อน ซ้ายที่ถังขยะนะครับ แล้วก็กดตัวนี้เลยนะครับ แค่นี้ครับ แค่นี้ก็ ผ่านด่านไปแล้วนะครับ ด่านนี้ให้เรา กดตรงที่ขาแล้วให้ปัด 380 องศา แล้วกดที่ชักโครก แล้วปิดฝาครับ ผ่านด่านครับ ด่านต่อไปนะครับ ให้ปัดตรงที่0ไอ2048เลื่อนตรงที่เลข8นะครับ เลื่อนตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ปัดซ้ายตรงที่1024กับ นี่ครับข้างล่างนี้นะครับ เราปัดซ้ายนะครับ ผ่านด่านแล้วนะครับ ด่านต่อไปนะครับ ให้เรากดตรงที่พื้นหนึ่งครั้งแล้วกดตรงที่ ผนังแถวนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็กดหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็จะมีสัตว์ประหลาดมา หลังจากนั้นให้เรากดที่เทียนนะครับ โอเค เราก็จะเคลียร์ด่านไปแล้วนะครับ ด่านนี้ให้เรา กดตรงนี้บล็อกสี่เหลี่ยมนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีผีกับ skeleton มาให้เรากดที่แว่นตานะครับ เราก็จะผ่านด่านแล้วนะครับ ด่านต่อไปเลยนะครับ ด่านนี้ให้เราเลื่อนหน้าจอเลื่อนลงนะครับ กดที่หน้าจอแล้วเลื่อนลง หลังจากนั้นก็ปรับอันนี้นะครับ ให้ติดลบไปเลยนะครับ หลังจากนั้นก็กดที่ตัว ละครนี่อีกทีนะครับ แค่นี้ก็ผ่านด่านแล้วนะครับ ด่านต่อไปนะครับ ให้เราซูมที่ไก่นะครับ โอเค แค่นี้ครับ ผ่านแล้วครับ ด่านนี้ให้กดตัวที่ไหนก็ได้รอบ กดที่ตัวละคร ไม่ใช่อัศวินตัวที่แปลกที่สุดนะครับหนึ่งรอบครับ กดอีกหนึ่งรอบครับ หลังจากนั้นให้เรากดที่กองฟางข้าวครับ แล้วก็ให้กดหนึ่งทีครับ โอเคผ่านด่านแล้วนะครับ ด่านนี้นะครับ ให้เราดื่มโค้ก2ขวดก่อนนะครับใช่ไม่ใช่โค้กหรือเปล่าไม่รู้นะครับ หลังจากนั้นให้กดตรงที่ประตู 404 แล้วก็รอให้ เด็กชายคนนี้แปลงร่างก่อนนะครับ แล้วกดที่ประตูหนึ่งครั้งนะครับ แล้วรอให้โอเค ด่านนี้ก็จะผ่านไปแล้วนะครับ ด่านนี้ไม่ต้องไปเครียดอะไรมากครับ ปล่อยทิ้งไปครับ ไม่ต้องไปฟันครับ หลังจากนั้นขี้ก็จะลอยมาให้กดที่ขี้นะครับ โอเค แค่นี้ครับ ด่านต่อไปนะครับ ให้เรา เลื่อนตรงที่ปืนนี้นะครับ ให้เป็นปืนไก่นะครับ หลังจากนั้นก็กดยิงเลยครับ แล้วก็ให้กดที่สัตว์ประหลาดนี่หนึ่งทีนะครับ แค่นี้ครับ ผมต้องขออภัยกับเสียงด้วยนะครับ ตอนนี้ฝนตกอยู่ครับ ด่านต่อไปครับ ให้เราเลื่อนไปข้างหน้า เลื่อนไปอย่างนี้นะครับ เหมือนกับโบลิ่งนะครับ ด่านนี้เป็นด่านที่ง่าย พอสมควร ด่านนี้ให้เราดึงตรงที่ห่วงล้อห่วงยางนี่นะครับ ให้ดึงลงหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีกองขยะโผล่มา ให้เรากดตรงที่กองขยะรอบนึงนะครับ หลังจากนั้นก็ให้กดที่ปลาวาฬ หลังจากนั้นก็ให้กดหน้าจออีกทีนะครับ แค่นี้ก็ผ่านด่านแล้วนะครับ ด่านนี้ให้กดตรงที่พั่วรัวๆเลยนะครับ กดที่พั่วเลยครับ ด่านนี้เป็นด่านที่กวนตีนพอสมควร หลังจากนั้นให้เรากดที่บอลหนึ่งครั้งครับ หลังจากนั้นเราก็ทำรายได้ประมาณมหาศาลขออภัยนะครับ ขออภัยนะครับ หลังจากนั้นให้เราหลังจากที่เรากดพั่วรัวๆแล้ว เราก็กดที่บ่อนี้รอบนึงนะครับ ก็จะมีน้ำมันออกมา หลังจากนั้นมันก็จะมีตัวละครผ่านมาแล้วก็เคลียร์ผ่านด่านนี้เลยนะครับ ด่านต่อไปนะครับ มันจะมีตาคนหนึ่งอยู่ตรงนี้ให้เราลากตาคนนี้มาอยู่กับคนนี้เลยนะครับ มาใกล้ๆอะไรอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ปล่อยก็จะเป็นอย่างนี้ หลังจากนั้นให้เรากดที่ตัวละคร ตัวใดก็ได้นะครับ โอเคครับ ด่านนี้ก็จะเคลียร์ไปแล้วนะครับ ด่านต่อไปนะครับ ให้เรา ซูมเล็กครับแต่กี้ไก่เป็นซูมให้มันเข้าใกล้ แต่ตอนนี้ให้เราซูมเป็นเล็กๆอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ให้กดตรงที่ประตูครับ แค่นี้ก็ผ่านด่านแล้วนะครับ ด่านนี้นะครับ ให้เราเลื่อนตรงที่หน้านะครับ เลื่อนซ้าย อย่างนี้นะครับ ให้มันอย่างนี้นะครับ เลื่อนไปฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ไปฝั่งนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เรากดตรงที่ ตัวใดก็ได้นะครับ กดไปเลยประมาณนี้ครับ ด่านนี้นะครับ ให้เรากดตรงที่ next level ด่านต่อไปนะครับ ด่านนี้ให้เรากดตรงที่หน้าของตัวละครหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากนั้นก็กดตัวนี้นะครับ นี่ครับ แล้วกดประมาณนี้เราก็ผ่านแล้วครับ ด่านนี้เป็นด่านที่ง่าย แต่ผมเคยเป็นด่านที่ยากสำหรับผมนะครับ ด่านนี้ก็ให้เราเลื่อนกางเกงของ ตัวละครนี้นะครับ เลื่อนลงนะครับ แล้วก็จะชนะ ด่านต่อไปนะครับ ให้เรา ด่านนี้นะครับ ให้เราเลื่อนตรงที่หน้าตัวละคร แล้วก็ให้นั่งลง แล้วกดตรงที่ ดาบนะครับ มันก็จะมีไส้กรอกมา หลังจากนั้นก็ให้กด ตรงที่ไส้กรอกทีนึง นี้ก็ผ่านด่านแล้วนะครับ ด่านต่อไปให้เรากดตรงที่ตัวละครตัวเองซ้ำๆนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ให้กดห้องนี้นะครับ ห้องนี้นะครับ หลังจากนั้น เราก็ให้กดตรงที่ ชักโครกเลยนะครับ แค่นี้ก็ผ่านด่านแล้วนะครับ ด่านต่อไปให้เราลากแกะลงมาตรงที่นี้ ตรงข้างล่างปลายๆกับจรวดนะครับ หลังจากนั้นให้เรากดจรวดทีนึงนะครับ แล้วก็รอครับ แล้วจากนี้ให้เรากดหน้าจอหนึ่งทีนะครับ โอเคครับ อย่างนี้ก็ผ่านด่านแล้วนะครับ เกรียนพอสมควร ด่านนี้นะครับ ให้เรา กดแบบเร็วๆนะครับ แดงเขียว น้ำเงินนะครับ กดแบบเร็วเร็วที่สุดนะครับ อย่างนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็นคนเกรียนๆ แล้วเราก็กดประตูเลยครับ แค่นี้ครับ โอเค เราก็ผ่านด่านแล้วนะครับ ด่านต่อไปนะครับ ให้เราลากชักโครกไปที่ ตรงนี้นะครับ แล้วปล่อยเลยนะครับ ปล่อย โอเค เราก็จะผ่านด่านแล้วนะครับ เอาใหม่นะครับ ขออภัยด้วยครับ ขออภัยด้วยครับ กดรัวๆนะครับ กดรัวๆ มันก็จะถุยน้ำลายไปเลยนะครับ หลังจากนั้นให้เรากดด่านออกไปเลยนะครับ ด่านนี้นะครับ ให้ลาก แถวแถวนี้นะครับ ให้เราลากลงมานี่ครับ ตรงนี้ครับ ให้เราลากลงมา แค่นี้ครับ แล้วก็ผ่านไปเลยนะครับ ด่านต่อไปนะครับ ให้เรา กดแบ่งครึ่งอย่างนี้นะครับ แบ่งครึ่งอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เรากดรัวๆตรงที่ไอ้ลูกโป่ง ตัวสีฟ้าๆนี่เลยนะครับ แค่นี้ครับ ผ่านด่านแล้วนะครับ ด่านนี้นะครับ ให้เรากดตรงที่ตัวมาริโอรอบหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นให้เราเลื่อนขึ้นตรงที่ถังนี้ครับ เลื่อนขึ้นอย่างนี้นะครับ เลื่อนขึ้น โอเค ด่านต่อไปนะครับ ด่านนี้ให้เรารอให้รถผ่านไปอย่างนี้นะครับ ผ่านไป2รอบก่อนนะครับ รอบแรกผ่านไป โอเค2รอบแล้วให้เรากด1ทีนะครับ หลังจากนั้นให้เรารถมา ให้เรากดที่รถ1ครั้ง แล้วก็กดที่ไก่1ครั้งเลยนะครับ งอ งอที่เลยใช่ปะล่ะ ด่านนี้นะครับ ให้เรากดค้างที่ปฏิทินนะครับ ปฏิทินอันนี้นะครับ กดครับ หลังจากที่มันเลื่อนแล้วนะครับ ให้เราหยุดเลยนะครับ ขออภัยด้วยครับ โทรศัพท์มาครับ หลังจากนั้นให้เรากดดูวิดีโอครับ อ๋อแค่นี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่อุตส่าห์ตั้งใจดูตั้งแต่แรกจนจบนะครับ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดด้วยนะครับ คอมเมนต์กันเยอะๆเลยนะครับ ผมก็เป็นมือใหม่นะครับ ช่วยกันติดตามด้วยนะครับ เกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าเล่นนะครับ ขอให้ทุกคนโหลดมาเล่นด้วยนะครับ เกมนี้เป็นเกมที่ โหลดง่ายครับ ไม่ต้องที่ Play สโตร์ ก็มีสำหรับ iOS ผมก็ไม่รู้นะครับ ผมใช้แต่ Android นะครับ ก็ขอกลับ ลากับทุกคนไปด้วยไปแล้วนะครับ